แล้วนะคะในจังหวัดอำนาจเจริญนั้นยังมีวัดอีกมากมาย ที่เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน เราจะนำทุกท่านไปรับชมวีดิทัศน์ ชุดมหาบุญมหาอำนาจอำนาจเจริญกันก่อนค่ะ
ใครจะไปคิดล่ะครับว่าเมืองเล็กๆแบบนี้จะเต็มเปี่ยมไปด้วยวัฒนธรรม ความศรัทธา น่าค้นหาและมีเสน่ห์ขนาดนี้ กับที่นี่ อำนาจเจริญ วันนี้เราเดินทางมาไกลกันสักนิดกับเมืองเล็กๆที่อยู่ติดริมน้ำโขงนะครับ ถือเป็นความโชคดีนะครับที่ในเมืองเนี่ยมีงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมือง ผมขอตัวไปไหว้พระสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองอย่างพระมงคลมิ่งเมืองกันก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนละกันนะครับ เดินมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็ต้องมาหยุดพักดูอยู่ที่ซุ้มซุ้มหนึ่งนะครับ เพราะที่นี่มีการทำเครื่องสักการะบูชาอีสาน แถมยังมีการเขียนอักษรโบราณอีกด้วย ว่าแล้วก็เข้าไปร่วมวงกันสักนิดแล้วกันครับผม บอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะครับ ยิ่งการเขียนอักษรโบราณเนี่ยโอ้โห กว่าจะได้แต่ละคำ บอกเลยว่ายากแบบสุดๆ แต่พอเหลือบไปเห็นคุณยายท่านหนึ่งนะครับทำให้ดูเนี่ยโอ้โหกลับกลายเป็นเรื่องง่ายๆซะอย่างนั้น แต่สุดท้ายนะครับ ผมก็ผ่านไปได้ด้วยดีแม้จะมีตะกุกตะกักไปบ้างสักเล็กน้อย
ภาษาโบราณนะครับ เขียนแบบชื่อวัดชื่ออำเภอชื่อเมืองอะไรแบบเนี้ยผมว่าจำไม่ได้ว่าเขียนอะไรละคุณแม่ทีลืมละ แต่ว่าก็พอเขียนได้แต่ยังไม่ค่อยสวยมากประมาณนี้
นี่ไงเป็นไง ผมว่าผมเองก็เก่งใช่ย่อยนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่จุใจกับงานกิจกรรมงานนมัสการพระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ผมขอเสนองานนมัสการพระเหลาเทพนิมิตรซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งวัดนะครับที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากของจังหวัดอำนาจเจริญ จัดขึ้นในห้วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ของทุกปี วัดพระเหลาเทพนิมิตรเป็นหนึ่งวัดที่อยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยว 5 อำนาจ มีพระอุโบสถหรือสิมที่มีลักษณะผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมล้านนาและรัตนโกสินทร์ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปประธานคือ พระเหลาเทพนิมิตรเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ซึ่งมีพุทธลักษณะที่งดงามองค์หนึ่งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนได้รับการขนานนามว่าพระพุทธชินราชแห่งภาคอีสาน มีความเชื่อว่าผู้ที่มากราบไหว้ขอพรแล้วจะประสบความสำเร็จ อำนาจเจริญเป็นจังหวัดที่มีวัดสวยๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดถ้ำแสงเพชรอำเภอเมืองอำนาจเจริญ วัดถ้ำแสงเพชรทางเข้ามีซุ้มต้นไม้ไผ่ที่สวยงามร่มรื่น เจดีย์หินพันล้านก้อนภูพนมดี วัดภูพนมดี หรือเจดีย์หินพันล้านก้อน อำเภอเสนางคนิคม วัดภูพนมดี หรือวัดหินพันล้านก้อน มีสิ่งก่อสร้างที่สำคัญภายในวัดประกอบด้วย เจดีย์รูปปั้นสิงห์ เรือสิงห์ ซึ่งประดับด้วยหินทรายภูเขานำมาสับกระเทาะเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำมาประดับเป็นรูปและลวดลายต่างๆ วัดอำนาจ อำเภอลืออำนาจ วัดอำนาจเป็นหนึ่งในวัดที่อยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยว 5 อำนาจ มีพระเจ้าใหญ่ลือชัย หรือพระฤทธิ์ลือชัยประดิษฐานอยู่ในอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะล้านช้าง ความศักดิ์สิทธิ์และปาฏิหาริย์ของพระเจ้าใหญ่ลือชัย ผู้คนที่มากราบไหว้บูชา แล้วจะมีวาสนา โชคลาภ มีชื่อเสียงเลื่องลือ ได้รับชัยชนะจากศัตรูหมู่มาร มีอำนาจบารมี วัดสุทธิกาวาสหรือพระธาตุนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา พระธาตุนาป่าแซงก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช 2520 โดยพระครูสุทธิพัฒนาภรณ์ ศิษย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยจำลองจากพระธาตุพนมองค์เดิม และได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ 113 องค์ไว้ในองค์พระธาตุ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุนาป่าแซงนั้นมีความเชื่อกันว่า ใครเนี่ยที่ได้มากราบไหว้พระธาตุนาป่าแซง เท่ากับได้มากราบไหว้บูชาพระธาตุพนม ซึ่งจะประสบความสำเร็จตามที่ขอ มีอำนาจบารมีสูงส่ง ผู้คนนับหน้าถือตา เป็นผู้นำแก่บุคคลทั่วไป วัดสี่แยกแสงเพชร อำเภอเมืองอำนาจเจริญ วัดสี่แยกแสงเพชร เป็นหนึ่งวัดที่อยู่ในเส้นทางการท่องเที่ยว 5 อำนาจ มีพระอุโบสถไม้กลางแจ้ง ได้รับการบูรณะใหม่ให้สวยงาม นอกจากนี้ยังมีพระเจดีย์สีทององค์ใหญ่ ด้านในมีรูปเหมือนหลวงปู่ชาสุภัทโท ด้านข้างพระเจดีย์มีพระนอนองค์ใหญ่ซึ่งได้ชื่อว่าสร้างตรงลักษณะพุทธศิลป์ตามคำบรรยายของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ มีความเชื่อว่าผู้ที่มากราบไหว้จะมีความมั่นคงในชีวิต อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน และเกาะจิตตกูฏ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน เป็นอ่างเก็บน้ำเพื่อการเกษตร และเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชน เกาะจิตตกูฏเป็นเกาะกลางอ่างเก็บน้ำพุทธอุทยาน เมื่อมองจากภาพมุมสูง มีลักษณะคล้ายรูปหัวใจ ผุดขึ้นกลางแม่น้ำอย่างสวยงาม เกาะจิตตกูฏเป็นสถานที่ตั้งของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งใช้ตักน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษก การมาที่นี่นะครับ 3 วัน 2 คืนเนี่ยถือว่าประทับใจเป็นอย่างมากนะครับอำนาจเจริญเนี่ยเป็นเมืองที่ค่อนข้างเล็ก แต่ก็แอบแฝงไว้ด้วยเสน่ห์มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนที่ยิ้มแย้มตลอดเวลา มีการให้การต้อนรับอย่างดีในทุกที่ที่ผมเดินทางไปนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แม้อาจจะไม่ได้เยอะเหมือนจังหวัดอื่นๆทั่วไปนะครับ แต่ว่าทุกที่เนี่ยก็เปี่ยมไปด้วยคุณภาพล้นหลามเลยนะครับ หรือแม้แต่วัฒนธรรมประเพณีนะครับที่สืบทอดต่อกันมาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกมีคุณค่านะครับ แต่ก็แฝงไปด้วยความร่วมสมัยที่สอดคล้องกับยุคปัจจุบันอย่างกลมกลืน นอกจากงานประเพณีที่ได้พาทุกท่านมาชมในครั้งนี้แล้ว จังหวัดอำนาจเจริญยังมีงานประเพณีที่น่าสนใจอีกมากมาย เช่น งานบุญคุณลาน งานประเพณีแห่ยักษ์คุ งานประเพณีหีด12 และงานประจำปีจังหวัดอำนาจเจริญเป็นต้น ถ้ามีโอกาสนะครับก็ลองมาสักครั้งนะครับ แล้วคุณจะได้ความประทับใจเนี่ยกลับไปแบบไม่รู้ลืมเลยนะครับ กับที่นี่ครับอำนาจเจริญ